ภาพจริง All-new Honda HR-V 2021 ใหม่ ดีไซน์ด้านหน้าของ All-new Honda HR-V Generation ใหม่ ถูกออกแบบไฟหน้าให้ดูเรียบยิ่งขึ้น พร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ ที่ออกแบบให้มีสีเดียวกับตัวรถ ดีไซน์ด้านข้าง เน้นเส้นสายที่ดูเรียบง่ายยิ่งขึ้น พร้อมซุ้มล้อสีดำด้าน ติดตั้งฐานกระจกมองข้างเอาไว้บริเวณตัวถังประตู ขณะที่ไฟท้ายแบบ LED ถูกออกแบบให้ลากยาวเชื่อมเข้าหากันทั้งสองข้าง ห้องโดยสารมีการออกแบบเพื่อให้เข้ากับ Honda รุ่นอื่นๆในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสที่ยกตัวขึ้นเหนือแผงคอนโซล พวงมาลัยหุ้มหนังแบบ 3 ก้าน พร้อมช่องแอร์ฝั่งริมประตูทั้งสองข้าง ที่ออกแบบให้เป็นรูปตัว L เพื่อปล่อยลมเย็นเหนือขึ้นศีรษะ และข้างลำตัว ช่วยให้รู้สึกโปร่งสบายมากยิ่งขึ้น Honda HR-V ใหม่ ยังถูกติดตั้งหลังคาแบบพาโนรามิกขนาดใหญ่ ระบบเชื่อมต่อ Honda Connect ระบบนำทางพร้อมฟังก์ชันอัปเดตแผนที่อัตโนมัติ กุญแจระบบ Honda Digital Key สามารถใช้สมาร์ทโฟนเป็นกุญแจได้ ระบบความปลอดภัยขั้นสูง Honda Sensing Honda HR-V จะถูกติดตั้งเครื่องยนต์ไฮบริด e:HEV ขนาด 1.5 ลิตร iVTEC ทำงานคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าจำนวน 2 ตัว ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ CVT สามารถเลือกรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อได้ ส่วนจะนำเข้ามาขายในประเทศไทยเมื่อไหร่นั้น คงต้องรอติดตามกันต่อไป และผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกทีนะครับ